นี่ถือว่า พ่อแม่มีบุญคุณกับลูกมากมายมหาศาล วันเกิดของพ่อนาคพ่อนาคคงไม่รู้หรอกว่าวันนั้นเป็นวันคล้ายๆก็เกือบจะเป็นวันตายของแม่ แม่ทรมานขนาดไหนฟังลุงปั่นจะเล่าให้ฟัง เพราะว่าแม่ไม่เคยกล้าเล่าให้ลูกชายฟังกลัวลูกชายจะเสียใจ แสนสงสารมารดา น้ำตาหลั่ง เหมือนชีวังแม่จะสิ้น บินหลีกหนี เจ็บปวดท้องร้องคราง ดังชีวีโอแม่นี้จะสิ้นลม เงยเงยเงย เงยสุดตรม ใจ แม่มืดหน้าตามัว สลัวแล้ว โอ้ลูกแก้วจะทรมาน กันถึงไหน คลอดออกมาสิลูกรัก ชักชาใหญ่ แม่จะตายหมดแรงเบ่ง เงยเงยเงย เงย ต้องเกรง ตัว แม่เจ็บท้องจนต้องกัดฟันกรวดกรวดนี่นะพ่อนาคเอ้ย ฉันก็ไม่เคยออกกับเขาดอก แต่ว่าได้ยินแต่แม่เล่า
ว่าคือแท้จึงว่าจะเคยออก เออ
คิดเห็นโลกจะเกิดมา กำพร้าแม่ ใครจะคอยเลี้ยวแล พ่อโทนหัว แม่ยังตายไม่ได้เงือ กายสั่นรัวเหงื่ ท่วมตัวเจ็บก็ทนนะเงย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  ลูกคน ดี ว่าเจ็บเอ่ยนอเจ็บเจ็บ แสนเจ็บท้อง เจ็บจนมองเห็นผู้และเห็นพี่ เหมือนมันชวนไปป่าช้า พนาลีเจ็บครั้งนี้แสนจะเจ็บ เงอนักเอ่ย แม่เกินจะทน แม่ยายอ่อนเอ้ยเจ็บท้องอย่างใหญ่วะ ทำไงดี กลับมาเกี่ยวสักคำก็ได้ที่หายเจ็บท้อง นี่ทำไมไม่เอาครกใหญ่มาตำเลยจะได้แจกกันกิน มาแต่ครกหน่อยๆก็ว่า เออเออ พ่อนาคเอ้ย วันที่แม่ตะเบงเจ้าออกมา เขาบอกว่าอย่างนี้ ตอนแม่ออกพ่อนาคเจ้านี่นาเฟือดนี่มีทั้งเลือดมีทั้งหนอง ฝ่ายผู้เป็นพ่อก็เป็นนั่งประคองดอกนานาคนา นี่ว่าอยู่เอทางนา แต่พอออกลูกวิทย์นี่พ่อก็ปิดไอ้ช่างกรานแล้วก็ไปหาหวานหายา ไม่ว่าแต่ทางไหนก็ทำให้หมดทางนอกนะ ไม่เลยวักเลยตอนมานอนเลยเต่าเห็นเหล่าเด่นพอเท่าติดแก้วก็เลยตอกงาแก้วเลยตอกเลยสูงเลยต่ำจางเล่าเข้ามาลำมา ยังเลยเตีย ไม่ไม้เจ็บไม้ป่วยเพราะ